ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม New Smartphone Update The Smartphone Secret วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมาก นั่นก็คือ Infinix Hot 50 Pro Max สมาร์ทโฟนที่ถูกพูดถึงในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความคุ้มค่า ดีไซน์ล้ำฟีเจอร์จัดเต็มและประสบการณ์การใช้งานที่เกินตัวในระดับราคาเดียวกัน วิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของ Infinix Hot 50 Pro Max แบบลึกๆ เหมือนเปิดความลับของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาทีละชั้น เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมมือถือรุ่นนี้ถึงน่าสนใจ และเหมาะกับใครมากที่สุด Infinix Hot 50 Pro Max ถูกออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ดูพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ตัวเครื่องมีเส้นสายที่คมชัดผสมผสานความโค้งมนอย่างลงตัวทำให้จับถนัดมือแม้จะใช้งานเป็นเวลานานก็ไม่รู้สึกล้า วัสดุของตัวเครื่องให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย เมื่อสะท้อนกับแสงจะเห็นมิติของฝาหลังที่ดูหรูเกินราคา สีที่เลือกใช้สื่อถึงพลังความสดใหม่และความมั่นใจเหมาะกับทั้งผู้ใช้วัยเรียนวัยทำงานและครีเอเตอร์ที่ต้องการภาพลักษณ์ทันสมัย หน้าจอถือเป็นหัวใจสำคัญของ Infinix Hot 50 Pro Max เพราะนี่คือสิ่งที่ผู้ใช้มองเห็นและสัมผัสตลอดทั้งวัน หน้าจอขนาดใหญ่ให้ประสบการณ์การรับชมที่เต็มตา ไม่ว่าจะดูวิดีโอเล่นเกมหรือเลื่อนโซเชียลมีเดียความคมชัดและสีสันถูกปรับมาให้ดูสดใส แต่ไม่จัดจนล้าตาการแสดงผลลื่นไหล ช่วยให้การใช้งานประจำวันเป็นไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะคนที่ชอบดูคอนเทนต์ยาวๆ หรือสตรีมวิดีโอหน้าจอของรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดี ประสิทธิภาพของ Infinix Hot 50 Pro Max ถูกปรับมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่การใช้งานทั่วไปไปจนถึงการเล่นเกม ตัวเครื่องทำงานได้อย่างรวดเร็ว การเปิดแอปการสลับแอปหรือการใช้งานหลายอย่างพร้อมกันทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่สะดุดเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนที่ต้องการความเร็วและความเสถียร ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่ใช้เรียนออนไลน์ คนทำงานที่ต้องประชุมและตอบอีเมล หรือสายเกมที่ต้องการความลื่นไหลในการเล่น อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือระบบกล้อง Infinix Hot 50 Pro Max มาพร้อมกล้องที่ออกแบบมาเพื่อการถ่ายภาพในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคลภาพวิว หรือภาพอาหารรายละเอียดของภาพอยู่ในระดับที่น่าพอใจ สีสันดูเป็นธรรมชาติ และยังมีโหมดต่างๆ ที่ช่วยให้การถ่ายภาพสนุกยิ่งขึ้นสำหรับสายโซเชียลที่ชอบถ่ายแล้วอัปโหลดทันที กล้องของรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดี โดยไม่ต้องพึ่งการแต่งภาพมากนัก กล้องหน้าก็เป็นอีกจุดที่ไม่ควรมองข้าม เพราะในยุคนี้การถ่ายเซลฟี่และการวิดีโอคอลเป็นเรื่องปกติ Infinix Hot 50 Pro Max ให้ภาพที่ดูคมชัดหน้าไม่ลอยผิวดูเป็นธรรมชาติเหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการสร้างคอนเทนต์ ไม่ว่าจะถ่ายคลิปสั้นหรือไลฟ์สด ก็ให้ภาพที่ดูน่าสนใจและเป็นมืออาชีพมากขึ้น ระบบเสียงของ Infinix Hot 50 Pro Max ก็ถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับการใช้งานด้านความบันเทิง เสียงที่ได้มีความดังชัดเจนฟังเพลงดูหนังหรือเล่นเกมได้อรรถรสมากขึ้นเมื่อใช้ร่วมกับหูฟังก็ยิ่งเพิ่มประสบการณ์ที่ดีทำให้สมาร์ทโฟนเครื่องนี้กลายเป็นอุปกรณ์ความบันเทิงส่วนตัวที่พกพาไปได้ทุกที่ แบตเตอรี่ถือเป็นอีกหนึ่งความลับสำคัญของ Infinix Hot 50 Pro Max เพราะนี่คือสิ่งที่ผู้ใช้ทุกคนให้ความสำคัญ แบตเตอรี่ความจุสูงช่วยให้ใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน ไม่ว่าจะใช้งานหนักแค่ไหน ทั้งดูวิดีโอเล่นเกม หรือใช้งานโซเชียลต่อเนื่องก็ยังอุ่นใจนอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จที่ช่วยประหยัดเวลาทำให้คุณกลับมาใช้งานได้เร็วขึ้น ซอฟต์แวร์และประสบการณ์การใช้งานของ Infinix Hot 50 Pro Max ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายอินเทอร์เฟซดูเป็นมิตรกับผู้ใช้ มีฟีเจอร์เสริมที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดเล่นเกม หรือการปรับแต่งหน้าจอให้เข้ากับสไตล์ของคุณ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เข้าใจคุณจริง ๆ ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ Infinix Hot 50 Pro Max ให้ความสำคัญระบบปลดล็อกทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำ ช่วยให้คุณเข้าถึงข้อมูลได้อย่างปลอดภัยและสะดวก ไม่ต้องเสียเวลาหลายขั้นตอนเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันที่ต้องการความรวดเร็ว เมื่อมองภาพรวม Infinix Hot 50 Pro Max ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟนราคาคุ้มค่า แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่พร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษา คนทำงาน หรือสายคอนเทนต์ โทรศัพท์เครื่องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกการใช้งานอย่างลงตัว มันรวมเอาดีไซน์ความแรงความบันเทิงและความอึดของแบตเตอรี่ไว้ในเครื่องเดียว นี่แหละคือความลับของ Infinix Hot 50 Pro Max สมาร์ทโฟนที่ดูเหมือนธรรมดาเมื่อมองภายนอก แต่เมื่อได้ใช้งานจริงคุณจะสัมผัสได้ถึงรายละเอียดและความตั้งใจที่ใส่เข้ามาในทุกส่วน หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ให้ประสบการณ์เกินราคา ใช้งานได้ครบและเหมาะกับชีวิตประจำวัน Infinix Hot 50 Pro Max คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมอยากนำมาแชร์ให้กับทุกคนในวันนี้ผ่านช่อง New Smartphone Update The Smartphone Secret ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ